สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ 60 บาทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์ 60 บาท แบงค์ 60 บาทเด้อพี่น้อง 60 บาท รเก้า อันนี้เป็นแบงค์สี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็มีแบงค์อัน ป้าเดือนเคยรีวิวให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็แบงค์ เบิ่งพี่น้องเลข 82268 8226895 อันนี้เลขประจำเนาะค่ะเนาะ เลขประจำธนบัตร นี่ธนบัตร เป็นที่ระลึกเด้อพี่น้อง 8226895 เลขสวยพี่น้อง เลขสวย มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ธนบัตร แบงค์ 60 แบงค์ 60 บาทพี่น้อง แบงค์ 60 บาท นี่เป็นแบงค์อันนี้ หายากเด้อพี่น้อง 60 บาท วันที่ 5 ธันวา พ.ศ. 2530 ออกไว้เป็นครั้งแรก โอ้ย ยุงมาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ยุงมากัด นี่พี่น้อง ออกไว้เป็นครั้งแรก เป็นเงิน เป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย 60 บาท นายอิหยังน้อนี่เนาะ ผู้เซ็นนี่ ป้าเดือนก็อ่านบ่ออก ตัวหนังสือน้อยเนาะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ นายหยัง ลายเซ็น นี่ก็ลายเซ็นเขาเจ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ธนบัตร 60 บาท เบิ่งพี่น้อง งามงาม พระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ที่ระลึก วันที่ 5 ธันวา 2530 วันที่ 5 ธันวา 2530 นี่เบิ่งทางพี้พี่น้อง เบิ่งทางนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทย นี่เลขประจำ 895 8226 895 พี่น้อง เดือนรีวิวให้เบิ่ง เลขประจำธนบัตรพี่น้อง เป็นที่ระลึก 60 บาท ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ให้เบิ่ง แบงค์ 60 บาทเนาะพี่น้องเนาะ แบงค์ 60 บาท ใส่ไว้ประจำที่ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็มารีวิวแบงค์ 60 บาทให้เบิ่ง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ Thank you so much for watching. เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ